สำนักงานเกษตรอำเภออุทัยนะครับ ได้มาเยี่ยมชมบูธของสำนักงานเกษตรนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับกลุ่ม คัน
วิสาหกิจชุมชน
ตำบลคานหามนะครับ ผมก็วันนี้นะครับ ได้ออกมาออกบูธงานวันโลกนะครับ วันที่อะไรพี่นุ๊ก
ไหนว่าจะไม่
25 24ครับเชิญชวนนะครับ
หลอกกัน
นักท่องเที่ยวทุกคนนะครับมาแวะ
ไหน
ชมนะครับบูธของ
ว่าเธอจะม
สำนักงานเกษตีรนะครับวิสาหกิจชุมชน
ฉัน ไหน
มีผ้าย้อนยุคสวยๆครับ
ว่าเธอ จะเป็น
สินค้าของเรามีหลายแบบนะคะ
เหมือนเก่า
แต่ของ ที่ขึ้นชื่อของเราก็จงกระเบนสำเร็จรูปนะคะ
ไหนว่าจะไม่
สินค้าเราจะเน้นเป็นผ้าไทยย้อนยุคนะคะ
หลอกกัน ไหน
ใส่ได้
ว่าเธอจะม
ทุกีเพศทุกวัย
ฉันไม่ต้องถาม
มีอะไรบ้างครับ
โดยเฉพาะผู้หญิง
ว่าเธอ
เริ่มจาก
จะเป็น เหมือนเก่า
สินค้าที่ยอดนิยมนะคะ คือราคาย่อมเยา 60 บาท
ตลอดไป
ก็คือเสื้อคอกระเช้า อันนี้เป็นผ้าแมมเบิร์ดซักง่ายแห้งไวใส่
เหมือนเก่า
อันนี้คือใส่ได้ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมพี่นุ๊ก
แล้วเย็นสบายนะคะ ใช่ค่ะ
ตลอดไป
ถ้าสมมติว่าน้องอยากจะต้องการอยู่บ้านอยาก
เหมือน
ต้องการความเย็นเขาเรียกว่าเสื้อติดแอร์น้องก็ใส่ได้นะคะใส่
แต่ฉัน นี้
ใส่ได้โอ้ใส่แล้วนอนเลยนะครับทุกคนครับ
แล้วนอนเลยค่ะ
มีแต่หยดน้ำตา
ที่หันไปเห็นเมื่อกี้ เป็นของเด็กนะคะของเด็กก็จะมีทั้งเด็กของผู้ชายและของผู้หญิง
ที่มันได้ไหลออกมา
โจงกระเบนเราก็จะมีหลายแบบนะคะ
ก็คงเพราะ เธอ
แบบนี้เขาเรียกว่าทรงกินรีแบบนี้เป็นผ้าไทยย้อนยุคนะคะ
ทำให้ฉัน มีแต่หยดน้ำตา
แล้วก็ แบบนี้เป็นไหมยกดอก
ที่มันไม่มีแม้
แบบนี้เป็นไหมหมักโคนค่ะ
ค่า
และนี่ก็ไหมอิตาลี
แต่ฉันเล่นลึก
เป็นแบบสีๆก็คือ
จน อยากจะขาด
เรามีให้เลือกหลายแบบคือเข้ามาแล้ว
ใจ
ถ้าเกิดสินค้าตัวไหนที่คุณ ไม่ชอบแบบนี้แต่อาจจะชอบแบบนี้เลยก็คือมีให้เลือกได้หลายแบบหลายสีหลายลาย
ผมในประพรหมการนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับสามารถช่วยติดตามได้ไม่อ่อนไหลนะครับใครที่
ราคาย่อมเยาค่ะ ถ้าสนใจเชิญนะคะวิสาหกิจชุมชนตำบลคานหามนะคะ
สนใจชื่นชอบนะครับสามารถสนับสนุนได้นะครับแล้วก็คือ
ขอบคุณนะคะที่มาเยี่ยมชมบูธค่ะ
เรียกว่า